เออ
แล้วหลัง
นั่งนี่กันมา
เอาน้ำกันไปนี่ละ เออ ผมเยอะเยอะเยอะ
หยุ่มเยอะๆใส่เลย
เว้าออก
โอ้บ่ได้หยุ่มยากเบิ่งเนี่ยบ่
โทรศัพท์เลยตัว
ขึ้นมา
ก็ย้อนหยุ่มตัวเหลือก้อนแปดเล็ดแปดอยู่นั่น
น้ำหนักหลาย
เต็มแล้วทำนี่แล้ว พักแล้ววันนี้
โอเค โอ้ยแตก
งามงาม
ระยะ
ห่างต้องคน
นี้เนาะ
หนาวต้องห่างมันนี่ก็
ยะ 15 เมตร 15 เซน
โอ้15 เซน
แต่ว่ามันหนาวสมณะ
ระยะนี้
เดี๋ยวห่างกันไกล หนาว
อืม
ไกลกันนะยังเอา
เห็นเอา
จะที่หาเส้นนะ
เอาอีหยังอันเทลงนี่
ขี้มันครับ
เออ
ขี้มันผสมแล้วนะเนี่ยแป้ง
น้ำแป้ง
ผสมแป้ง ขี้มันผสมแป้ง กิริยาใส่ให้มันนี่แล้วก็ราดด้วยน้ำเอียงก็
ได้ไหมเหยียบเลย
น้ำผสมมัน EM บ่
ผสม EM ผสมกากน้ำตาล
มาบัดนี้
อัดเข้าไป
อัดอัดอัด อ้าว
ก็บ่ได้ใส่พลังหลายปานใดตอนอัดก็ดิ
อู้ อันนี
โอ้้สวยสวยสวย
ไปอยู่อ่ะตอนนี้
อ่า
นั่นแตกกันเลย
สวยอยู่
คือเอาไม้มันเทียงเนี่ยเด้อ
มันสิเอียงดิติ
มันสิเอียงทั้งนั้นมันสิตกเด้
ครับครับเออ
ตกหรอกคุณจะได้อยู่ดอกได้อยู่เฮ็ดดอกเฮ็ดดอก
เออได้ เดี๋ยวนะ
เฮ็ดแปลงละจักก้อนกันเนี่ยนะจัน
ก้อน
อ๋อแปลงหนึ่งมี10ก้อน อันนี้เป็นอาหารของเห็ดเนาะ เห็นปะ
มันเห็ดน่ะผมห่อนนี่
อาหารเห็ดตัวหลักของมันเลยบ้างฮะ
ตัวรักมัน
ตัวหลักตัวพระเอกของมันเลยคือขี้มัน อันนี้น้ำผสม EM ผสมอย่างก็อันกากน้ำตาล
ตาล ไปหมด
แล้วก็ใส่ไม้
เชี่ยชุ
แล้วก็เหยียบ
อาริโอ
อัดคลิปไว้ อึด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 
โอ้กว่าสิได้กินเด้อนี่
โอ้ยหลาย
กว่าสิได้กินเด้
อย่าต่อเด้อพี่น้องเด้อ
อ
ซื้อเห็ดกันเลย
หลายขั้นตอนนี่
เฮ็ดยากขนาด
เห็ดยากขนาดซัวสิได้กิน
เบิ่ง เป๊ะเป็ดปานใดนี่
ซัวสิได้แต่ละก้อนแต่ละบล็อก
หลายขั้นตอนนี่
หลายขั้นตอน อ่ะเลย
ฮัลโหล ครับ ครับ เกือบบูดอยู่สั้นรองเท้าทั้งหลังเอาถุงมือสีส้มมาให้แม่น้ำเด้ออยู่ในกระกล่องเครื่องมือที่แม่เฮ็ดอยู่
ข้างๆที่มัน
หม่องที่แม่เฮ็ดกันนั่นแหมอยู่ข้างบ้านน่ะ
ทางข้างเนาะมองมันบ่ลง
อยู่โคนบักม่วงน่ะ
เงินต้องแบบ
ครับ แม่นถุงมือสีส้มน่ะเอามาให้แม่พร้อม
มา
ครับครับ
ไม้ ใส่ เห็ดจังสี่นะครับหนึ่งแปลงมี10ก้อน นี่เหยียบยำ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 จังสี่เลย เอ้
ใส่ตีนบอกก็งามมันบ่
ย
โอ้งามงามก่อนนี่งามกว่าหมูนะแสงเห็นวะ
เห็นว่าเพราะว่า
อันไหนเห็นวะหันใส่
<laughs> เพราะว่าพื้นมันแข็งเนี่ย
เออ
เอ
แต่พื้นมันอ่อนเนี่ยสิมันจะจม
อ
จุ่ม
มันดิบนะ
โอเค อันนี้คือห้ามตกเด็ดขาดเนาะห้ามมันขี้มันตกอยู่ทางข้าง
เนี่ย ที่ออกพอดี
เพราะเอียงก็ครับมันสิออกบ่ดี
มันก็ออกนี้เห็ดออกนี้
ออกน้ำเหมือดทั้งก้อนมันพร้อม
มันค่อยๆออกไก่เบิดยังออก
เอาใส่อีกบ่ครับ เอาละมันสิเละนะ
ถ้าใส่หลายก้อนมันสิเหลว
แม่นก้อนเหลวแล้วมันสิ
เราต้องใส่ให้พอดีอันก้อนมันถึงสิแบบ
น้ำ
แม่น
อันนั้น
ยมเยอะเลย
หยุ่มเยอะๆเลยสิ หยุ่มเยอะๆ
เออ แล้วคันมันดินแข็งก็เฮ็ดง่ายก็ได้นี่
ครับแม่นอยู่
นั่นดิเออ
ดึงค่อยๆดึงขึ้นทีละได้โอเค
น่ะ
เนาะ ระยะกะ
เออเก่ง
<laughs> เอาเนี่ยแป้งมันเอียงอยู่บ่ครับ เอียงบ่
เนาะนี่ดอก
ชาบ่เที่ยงกันดอก
<laughs>
ใส่แล้ว
รู้สึกว่ามันที่เอียงเริ่มที่มาตกขอบตรงนี้บ่ครับ
แม่นคุณแป้งมาใส่บ้าน
ไปรอกตกเอา ยากหรอก
โอเคครับ
มันเต็มเขาเลยหรอกเนี่ย
เดี๋ยวมื้ออื่นตอนโรยเสื้อเข้ามาเบิ่ง
นี่มันแรงไหม
ครับโอ้ต้องโรยยามมื้อแลงมันบ่
แดดอ่อนแดดอ่อน
แดดอ่อนๆเลย
เสียงมาตาย
โรยยามมื้อเช้าบ่ได้แต่เช้าก็บ่ได้
เสียงอยู่ที่แกเสียงลงไปอีกพร้อม
มื้อเช้ามันเฮ็ดบ่ทันดอก
ครับ
แรงนะแดดอ่อน แกเสียงมาไว้
โอ้ไว้เอาเฟียงมาคุมอีก
กูแล้วเสียงมีคนเสียง
ครับ
พกเนาะ เพียงโพเลยแล้วเนาะ เพียงโพเลยตัวเนาะ
เอา
จุ่มบ่
6 โลครึ่งก็สิพูด
<laughs> อันนี้ขี้วัว3ถุงปุ๋ยเนาะ ขี้วัว3ถุงปุ๋ยลำไม่ใช่แป้งว่าเท่าไหร่ก่อน ลำ5 กิโล ดินโพน
กิโลดิน
3โลบ่ ดินโพน3โล ยูเรีย2 กิโลนะครับ
นี่ บ่อันนี้ขาวๆนี่บ่ยูเรียน่ะ
อันใดก่อนครับ โอ้ปุ๋ย15 15 1 กิโลนะ
เอาใส่เลยบ่เนี่ย
ฮะอุ้ยต้อง <laughs>
ยูเรีย2
เราเอาอันน้ำลดเนาะ นี่ขั้นตอนการผสมเชื้อนะครับผสมเชื้อสม ปุ๊ก <laughs> กอกสอง ได้บ่
เอาห้ำแก้มบ่หรือห้ำอ่อนใส่นี่
ปกติลำอ่อนอันนี้มันเป็นลำลงสีบ้านเฮาวะน่ะบ่ มันเป็นลำผสมตัวนะ
แม่มัน
อ่ะเอาใส่ <laughs> เออ
ทำงาม แม่รู้
ยูเรีย2 กิโล เท่าใด ไกลอยู่3โลเราซื้อมา3 โลป่ะ
เดี๋ยวต้องปรับมันเป็นกิโลนึง
2 กิโล เป๊ะไหม
หวานใส่เลยบ่
เออหวานใส่ส้มเข้ากันหั่นน่ะ
อ๋อ
ทุบใส่แล้วบ่ดีพ่นน่ะบัดนี้
ห่วย
เราไปเอาอยู่
ก็มีสองมือนี่แหละ
เออ ทุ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  <laughs> อิงบ่ได้แต่
เนาะ
<laughs> มันสิพาหัวขิดลงสาวนั่น แล้วก็ชงเข้ากัน หมักไว้คืนนึงนะครับเห็นบ่
หมัก
อืม
แต่ไหนที่มันบ่
อืม
ก็ว่าครึ่งโลต่อนานว่าเนาะ
อืม
เอาเฮ็ด10นานก็5 กิโลตัว แต่ว่ามันเป็นห้ำน้อยโพดน่ะ
ลำสิบ่ได้เพิ่มอีกจักหน่อยบ่
เพิ่ม ตะกี้ไปซื้อขี้งัวเปียกมาตากเอาเด้
อืมตั้งแต่ยังบ่ทันได้เลี้ยงงัว
ซื้อน้ำพ่อยายบุ๋ม
อืมครับ
มีแต่แนวลง
มีแต่แนวลงทุนเนาะ อันนี้เฮาลงทุนมีแต่ขี้มันเชื้อเห็ดกากน้ำตาลโอ้กากน้ำตาลก็มีอยู่แล้ว ยูเรียเนาะ
ใส่หลายมันงามหลาย
<laughs>
เกินหลาย
มันไง นี่อันเดียว
โอ้พั่วเด้ฮะพั่วใหญ่แป้งมีบ่
ไปเอาอยู่จะได้15ใส่พ่อแล้วบ่
เดี๋ยวพี่ขี่ลงไปเอา
นี่เด้อันนี้บ่อันสีเลยล่ะ
แม่นบ่
สี
เออ
เออปุ๋ย
15ใส่โลนึง
15 1 โล 15 15 15 บ่ปุ๋ย เอาโลด กะเอา เบิ่งเอา เลขมันตกอยู่ตัวใดก็เริ่มจากตัวนั้นละ <laughs> ปุ๋ย 15 15 1 โล เออ ระวังขาด ขาด เอานั่นไว้
ใส่ถังไว้
ใส่ถังไว้
น้ำตื้มกัน ลื่นความแน่จักหน่อย
<laughs> ลื่นสูตรเขานิดนึงดิ
คลิปหลายบ่เกิดซ้ำ สูบ่หนาวบ่สู
ไปใส่ละ ไปแล้ว ไปสารนั่นแล้ว
บัวมาหดน้ำมัน เข้ากันเถอะ
เสร็จแล้วนะ
ใส่เท่านี้ล่ะ
โอ้ นี่เด้ บัว
กับดินโพน
เออ
มีบ่ล่ะดินโพน
บ่น่ะตู้คันบ่เห็นดินโพนน่ะ
หันเดจนโพนปวกคันบ่
ฮะ ใส่ล่ะ
โอ้ พุ่น มาเจ้าของเอามาใส่ เออ ดินโพนเท่าไหร่ก็อันโลนึงบ่เหรอ
สามบ่
สาม
3 โล
เอามาทุบออกใส่เอา
นี่เด้
เอาค้อนน่ะแซงทุบใส่เอา
3 ขีดบ่
โอ้
3 โล โอ้ 3 โอ้ พอละ พอละ โอ้ ว่าเป็นสิ อันนี้หลาย
ครึ่งโลมันต้องได้ 3 โลครึ่ง
ครึ่งโลต้อง 3 โลครึ่งบ่ เออ
อัดไว้
เอาโลด
อัดไว้เบิ่งเวลา เวลาเฮาเฮ็ดมันจังสบาย
ตัวนี้ส่วน
โอ้ย เขาเฮ็ดจนแล้วแล้ว
ตัวนี้ส่วนเป็นส่วน
โอ้ มีหอดปวก
แล้วจังมา
อะไร <laughs> จังโพนแท้
บ่มีดินโพนปวกนะ
ไปบัว
ให้ได้บัวรดน้ำทางข้างนะ
หน้าบ้านเด้อ
ยูเรียใส่หรือเปล่า
ยูเรียก็ใส่แล้ว
การมันก็ขึ้นก็ซื้อถุงหนึ่งบ่ยายหัวหันน่ะ
โอ้
มีถุงกี่ร้อยบุญ
โอ้ มื้ออื่นจะเอาหัวอาหารไก่มาผสมก่อนเอาไปอันนี้มัน
เสีย
เสีย
เอาส่ง
ห้ำก็ได้สม
ผสมใส่เชื้อเห็ดอีกห้ำก็ได้
บัดนี้
เอาไว้บักจกนะเขา
แป้งข้าวเหนียวอีก
โอ้ แป้งข้าวเหนียวมาใส่อีก โอ้ อันนั้นซุมนั้นใส่ทีหลังได้
ซุมนั้นใส่เสียเห็ดผู้นี้
เห็ดผู้นี้
โอ้ บ่ครับ โอ้ นี่เป็นอาหารมันบ่
อันนี้อาหารเห็ด
อาหารเห็ด ครับ อันนี้คือส่งอาหารเห็ดนะครับ
จะได้ใส่ง่ายบ่
ทุบอยู่นี่
<laughs> ได้อยู่ดอก มื้อเดียว
จ้างรถบดมาบด
เอาเครื่องบด
ข่อยรถไถนี่
<laughs>
นี่แหละ หัวหันมัน
เอาน้ำมาอีกน้ำ
เอานี่เฮากำเบิ่งเป็นปั้นได้มันครับ ความชื้น
เออ
พอมันพอนี่พอมันปั่นได้ค่ะเฮาก็เอาไว้
ผ่าบด
ปลา
ผ่าใส่ระยะผ่าอันนั้นบ่
ปลากลางแดดพุ่นเด้
หาไม่มีอีกแล้วเจ้านี่
ได้แล้ววะ
ตีซอยนะเออ น้ำมันดีแค่ ไม่ไง ไหน
แต่อันนี้ก็ย้ำ
ก็ใส่
โอ้แต่มันสิพังผมอิงแค่นึงแล้ว
มาแล้วมัน
เกือบหัวขีดลงสาแล้วเมื่อกี้นะ
โอ้ต้องเฮ็ดมันขังไว้เนาะทำนี่ล่ะเออดีแล้ว
เออให้มันอังไว้
โอ้บ่ต้องพลิกมัน
แต่นี่มันก็โอ้ย
ใส่บ่ได้แล้ว
ปวดขึ้น
คนใส่รถเดี๋ยวส่งไปยัง เป็นที่
เดี๋ยวมันไปทางคุณมันเนี่ยมาทางผีก็ได้ตัว
โอ้ ลงไปนี่ประมาณนี้ กลับขึ้นนี่คือนึงอยู่ลงมาถึงตัวเนาะ เออ ลงมากับตัว ตัวนั้นสิจับว่าอยู่แล้วตัวนั้นสิ แต่มันก็ที่บ่
อืม
ผมเป็นสองทาง
โอ้นี่คืออันหัวอาหารไก่บ่โรยข้างบนเนี่ย บ่ได้โรยใส่อันนี้เลยแต่น่ะเนาะ โอ้ผสมกันมาครับเนี่ยแป้งเนี่ย เสื้อเห็ดผสมกับอันนี้ไก่
แป้งมันพร้อมมันเนาะ
บ่
แป้งของเหนียวพร้อมเนาะ
อ๋อแป้งข้าวเหนียวนำ
ยองไป
อันนี้การโรยเชื้อเห็ดนะครับ เราบ่ต้องโรยใส่ก้อนตัวนี้มันเลย
บัวยองยองพร้อมยองไปเป็นแตกทั้งแยงก็เป็นก้อนนี่ตีจับอยู่
ครับ
เออใช้สูงๆไม่ไรเลยมันจะหอดเลยใช้นะใช้สูงเท่านั้นนะ พ่อแก้วไม่ตัว รถลงรถพ่ออยู่
โอ้เราเขียนงัวที่เราชงไว้โรยก่อนเนาะ
จอกจอก เออจอกจอกเสียมจอก
ครับ
คนนั้นซึมเขา
อืม อืม อืม
เออซ้ำมันละเออสูงซ้ำมันละเออนี่
โอ้แล้วก็คุมไว้
คุมไป
อืมมองทางกลางแล้วเนาะน้ำมันสิออกดีเนาะ
หาไม้เฮ็ดขึ้นโค้งมันแล้วตัดใหญ่ขึ้นโค้งพร้อม
เออๆ
ขอบนั่นเบิดเท่านั้น
อืม
อันมักหยังมันแสบตาเนาะขี้งัวเนาะ
แม่นแม่นมันร้อน อืม นะครับทั้งหมด10น้ำ10แป้ง อืม <laughs> นี่นะครับส่วนผสมก็สิมี หัวอาหารไก่เนาะมีเชื้อเห็ด มีแป้งข้าวเหนียว
นั่นน่ะ3 ถุง
นานละ3 ถุง อ๋อครับ
เรื่อยกันนะ
ครับ นี่นะครับสำหรับการเห็ดฟางนะครับ โอ้หลังจากโรยเชื้อเสร็จแล้วก็โรยรดน้ำอีก
สองรอบนี่แหละ
อ๋อครับ
น้ำใส่ขี้ใส่หัวหามันก่อนใส่ขี้งัวก่อน
จุลินทรีย์ อ๋อครับ
มันหดเสียอีกคนนึงปกไว้ อย่างสองคืนนี่แหละ
ครับ นะครับนี่นะครับสำหรับขั้นตอนการทำเห็ดฟางนะครับ
ยองน้ำนะเข่ง
โอ้ยสิไปย่องหยัง
เอ้า
ยังได้อีกเนี่ย
มันเนี่ยเป็นก้อนมันก็ยัง
นะครับ
กำยองตัวมึง
เดี๋ยวคลิปนี้
กำย่องหยังย่องหยังได้อย่างเราสิมาย่องหยัง
สำหรับการเฮ็ดรอบแรกนะครับก็ขอจบสำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมารอดูตอนมือตัดใยนะครับ
มึงไป มือ
การตัดใยเชื้อเห็ดแล้วก็มาเบิ่งตอนช่วงมันออกดอกนะครับ
เนี่ยมือจำนี่สิไหมขยี้ขยี้สิไหม ขยี้ขยี้
คลิปนี้จบสำนี้ครับสวัสดีครับ
ต้องเส้นนี้สิพาเฮ็ดให้เบิ่งเนอะ เส้น